ปลุกยักษ์ในตัวคุณ กับอาหารสมอง โดย MASTERFORD วราวุธ วังพันธ์ ให้เช้าวันใหม่เป็นวันดีๆของทุกๆคน สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาหารสมอง และผม วราวุธ วังพันธ์ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำก่อนอายุ สามสิบ ปี ถ้าเรายิ่งรู้เร็วชีวิตยิ่งไปไกลกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมผ่านเลข สามสิบ มา ก็เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ มานั่งคิดทบทวนกับตัวเองว่าถ้าเราสามารถย้อนเวลาไปได้เนี่ย เราจะต้องทำยังไง เพื่อให้เราไปไกลกว่าคนอื่น และก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้ ผมก็เลยสรุปเรื่องราวดีๆ เก้า เรื่องนะครับ ที่อยากจะให้น้องๆนะครับ คุณผู้ฟังเนี่ยได้นำไปใช้ในชีวิตตัวเอง และเรายิ่งตัดสินใจลงมือทำเร็วเท่าไหร่ ผมเชื่อนะครับว่าเราจะสามารถไปไกลกว่าคนอื่นแน่นอน เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่หนึ่ง นั่นก็คือใช้เวลากับคนดีๆ คนที่อยู่ด้วยแล้วคุณมีความรู้สึกสบายใจ คุณภาพชีวิตของเราอ่ะเป็นอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับคนรอบตัวเรานะครับ ว่าเขามีอิทธิพลกับเรามากน้อยอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคนดีๆ คนรอบข้างดีๆนะครับ แล้วก็ไม่สร้าง toxic นะครับ ให้กับคุณภาพชีวิตของเรา แน่นอนครับว่าชีวิตเราจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรื่องที่สองนะครับ ก็คือเรื่องแยกอารมณ์เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ได้ คนที่สามารถแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันได้ จะทำให้คนคนนั้นมีความชัดเจนเวลาที่ทำงาน แถมยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อถึงเวลาพักผ่อน ก็จะพยายามพักผ่อนให้อย่างเต็มที่ แต่ส่วนมากจะติดปัญหาคือ เมื่อถึงบ้านแล้วสมองยังคิดแต่เรื่องงานอยู่ตลอดเวลา ทำให้คนเหล่านั้นเกิดความเครียดสะสมนะครับ โรคต่างๆก็จะตามมา เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถบริหารเรื่องอารมณ์และแยกแยะระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวได้ แน่นอนครับ ชีวิตเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ ประการที่สามนะครับ ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเรามีเวลาเหลือจากการทำงานนะครับ ใช้เวลาที่เหลือนั้นให้พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ลองแบ่งเวลามาลงทุนกับตัวเองบ้างนะครับ เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยได้พัฒนาและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี ร่างกายของเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ พร้อมสู้กับอุปสรรคปัญหา พร้อมสู้กับงานธุรกิจในวันใหม่เสมอๆนะครับ เรื่องที่สี่นะครับ มองเห็นโอกาสจากความกลัวที่เกิดขึ้นในใจ ลองพิเคราะห์ความกลัวที่เกิดขึ้นในใจดูนะครับ แล้วลองมองให้เห็นว่าหากเราผ่านความกลัวเหล่านั้นไปได้ จะเกิดโอกาสอะไรดีๆกับเรากลับมาบ้าง มันมีโอกาสอะไรดีๆอยู่ความหลังความกลัวเหล่านั้น จริงหรือไม่หลายครั้งที่เรากลัวเกิดขึ้นในในใจนะครับ เมื่อเราสามารถผ่านความกลัวเหล่านั้นไปได้ เรามักจะพบกับโอกาสดีๆ เรื่องราวดีๆ ลองมองให้เห็น ดูครับว่าถ้าเราผ่านจุดความกลัวเหล่านั้นไปแล้วล่ะ อะไรที่มันจะกลับมาหาเรานะครับ เรื่องที่ห้านะครับ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในอีก สิบ ปีข้างหน้า หากคุณรู้ว่า ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าคุณต้องการอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกวันที่คุณทำตอนนี้มันจะส่งผลต่ออนาคตที่กำลังจะมาถึง ถ้าตอนนี้คุณยอมเสียสละเวลาเล็กน้อย มาเขียนเป้าหมายชีวิต มานั่งวางแผนชีวิต สิ่งที่ได้กลับมาคือคุณจะได้ไม่สับสนกับอนาคตของตัวเอง หลายคนมีชีวิตที่แย่ มันก็เกิดจากการที่เขาอ่ะไม่เคยที่จะคิด แล้วก็มานั่งวางแผนว่าอนาคตในอีก ห้าหรือสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เขาต้องการอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ย ก็จะดำเนินชีวิตอย่างไม่มีเป้าหมาย นั่นนะครับ ยิ่งเราไม่มีเป้าหมายเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะเข้าถึงเป้าหมาย หรือว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิต ยิ่งน้อยลงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ประการที่หกคือ เลิกกังวลว่าคนอื่นจะคิดกับคุณอย่างไร เมื่อคุณอายุที่อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ย มันเป็นธรรมดาที่คุณจะรู้สึกว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง คนอื่นจะมองเราเป็นคนแย่หรือเปล่า เมื่อคุณอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี คุณจะเริ่มไม่สนใจแล้วว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไง เพราะคุณเหนื่อยไปกับการที่จะต้องให้คนอื่นมามองแล้ว เราเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับชอบทำนู่นทำนี่เมื่ออายุห้าสิบปีคุณจะค้นพบว่า ไม่มีใครสนใจเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลิกกังวลครับว่าเขาจะคิดกับเราอย่างไงพยายามเป็นตัวของเราเองให้มากที่สุดนะครับ เรื่องที่เจ็ดนะครับให้คุณค่ากับการลงทุนในตัวเองอย่างเช่นการศึกษานะครับการลงทุนที่ปลอดภัยที่สุดและคุ้มค่าที่สุดคือการลงทุนให้กับตัวเองถึงคุณจะมีเงินเป็นล้านมีงานที่มั่นคงสักวันสิ่งเหล่านั้นมันก็หายไปจากชีวิตคุณได้นะครับสิ่งที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตก็คือประสบการณ์และความรู้ที่ได้สะสมมาตลอดชีวิต ใครที่ลงกับลงทุนกับตัวเองเยอะนะครับหมั่นศึกษาอยู่ตลอดเวลาเขาจะไม่มีวันเครียดเรื่องความเสี่ยงในอนาคตมากเกินไปเพราะเขารู้ดีว่าหากสิ่งนั้นหายไปเขาจะสร้างกลับมาได้อย่างแน่นอนจากประสบการณ์ที่เขาได้สะสมและความรู้ที่เขามีนะครับ ประการที่แปดนะครับเลิกกินอาหารขยะและออกกำลังกายข้อนี้เป็นข้อที่คิดว่าทำยากที่สุดแล้วขนาด ผมเองก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับการออกกำลังกายบ่อยๆการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้แต่น้อยคนนักที่จะทำมันได้ แต่หากเราเริ่มฝึกนะครับตั้งแต่เราอายุยังน้อยๆมันย่อมส่งผลดีต่อชีวิตเราอย่างแน่นอน ส่วนตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณจงทำนะ ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะส่งผลดีในระยะยาวของคุณเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องที่เก้าซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เราต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น การยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะเมื่อเรายอมรับความผิดพลาดที่ตัวเราเองมีได้เร็วมากเท่าไหร่เราจะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเรายอมรับความผิดพลาดของตัวเองได้เร็วโอกาสในการทำผิดซ้ำก็จะลดน้อยลงถ้าหากอยากมีชีวิตที่ไกลมากกว่าเดิมต้องยอมรับความผิดพลาดแล้วเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นให้เร็วความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติครับของชีวิตที่เราต้องเจอกันทุกๆคน เราเจอกันบ่อยมาก กับความผิดหวังและความสมหวังเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์เรียนรู้จากข้อผิดพลาดต่างๆและเราพยายามลุกแล้วก็แก้ไขปัญหาให้มันเร็วมากขึ้นเท่าไหร่นั่นแหละครับชีวิตเราเนี่ยก็จะสามารถ ไปได้ไกลกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปดีๆจากผมวราวุธ มังละพันธ์ ขอบคุณครับ